สวัสดีครับสำหรับชาว เชฟโรเลต เทรลเบลเซอร์เนาะที่มันมีปัญหาตัวล็อก มันไม่ล็อกเบาะตอนสองนี่มันแตก แล้วไม่ล็อกฝั่งโน้นผม แก้ไขเรียบร้อยแล้วในอีกฝั่ง อันนี้แตกใหม่ของเดิม มันใช้ได้แต่ไม่ได้แก้ไขพร้อมฝั่งนู้นเนาะตอนนี้มันแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนี่ย มันไม่ล็อกเนาะ สาเหตุที่มันไม่ล็อกก็ปกติมันจะมี พลาสติกมันจะอยู่ตรงนี้มันจะอยู่ในไอตัวลิ้นเนี่ยมันอยู่ในลักษณะนี้ ตอนนี้มันแตกไป ก็วิธีแก้ง่ายๆเนาะผม สกรูตัวเดียว ทำคนเดียวก็อาจจะลำบากหน่อยเดี๋ยวผมจะยิง สกรูเข้านี้เลย สกรูก็เป็นสกรู เจาะเหล็กดอกเจาะเหล็กเนาะ ถ้ามีดอกสว่านจะดีมากเลย เนี่ยผมเป็นสกรูตัวนี้ ผมจะยิงทะลุไปเลย เดี๋ยว ผมยิงก่อนเนาะหาที่วางโทรศัพท์ก่อน เดี๋ยวผมจะยิงเข้าตรงนี้เลยเนาะ อาจจะชัดหรือไม่ชัดระยะก็ ประมาณเนี้ยเรายิงไปเลยใส่ข้างหลังเนี่ย ให้มันคัดตัวเนี้ยลงตัวสปริงอะถ้าแกะดูแล้วเราจะรู้ว่าควรยิงเท่าไหร่ ปรับเบอร์2ก่อน เรียบร้อยแค่นี้นะผมจะทำแค่นี้แหละไม่ต้องยุ่งยากกับมันเท่าไหร่ แล้วเรามาดู แป๊บนึงนะครับ ยิงเข้าไป ก็จะเป็นลักษณะนี้ เนี่ยมองเห็นไหม เห็นอยู่น่าจะเห็นอยู่ กดซูมออกนิดนึง เนี่ยยิงเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ก็จะล็อกได้แล้ว เป็นไง ง่ายไหม เรียบร้อยแค่นี้แหละ หลายๆท่านที่ หาไปซื้อ มาเปลี่ยนเนาะชุดล็อกนี่ก็ ไม่ใช่ถูกๆนะชุดหนึ่งก็ หลักพันมั้งผมไม่แน่ใจจำราคาไม่ได้ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า สกรูตัวเดียวยิงจบ เนี่ย มันจะอยู่ประมาณนี้ ถ้ายาวกว่านี้ก็ดีหน่อยแต่นี่ผมใช้แค่นี้ก็พอแล้ว ส่วนการแกะประกอบก็ มันไม่ได้ยากเนาะ มันจะยิงน็อตตัวเดียวตรง ดับ มือตัวเนี้ยเขาเรียกอะไรมือดึงอะ ตัวปรับเอ็นอะ เนี่ย มันจะมีน็อตตัวเดียวถอดง่ายๆลอง ดึงขึ้นมาอย่างนี้ดูแล้วก็ มันจะมีรูสกรูอยู่ เดี๋ยวผมจะใส่เลย วิธีการประกอบเข้าใส่ตัวนี้ก่อน ทำคนเดียวก็ ไม่ยากเนาะง่ายๆ ตั้งก่อน มันจะมีเขี้ยวอยู่เนาะสังเกตดีๆ เข้ายัง เรียบร้อย แล้วมาดูมุมนี้ เรียบร้อยแค่นี้แล้วก็ใส่สกรู กลับที่เดิม สกรูจะใส่ได้ก็เราต้องดันขึ้นมาก่อนนะดึงมือขึ้นมาก่อนแล้วค่อยใส่สกรู เรียบร้อย ปึ๊บ ม้วน เสร็จ ง่ายๆใช้เวลาประมาณสัก2 นาทีเสร็จ